ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวัน
สวัสดี
สวัสดีครับ
ที่ฉันล้มอยู่
ค่ะ
พวกเรากลุ่มนิสิตคณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ผมนายสุรพันธ์ คำพิมาน
ดิฉันนางสาวนิตยาสลัมศิริค่ะ
และผมนายณัฐวุฒิ อูคำครับ
ค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอโปรเจกต์บ้านชยากร ซึ่งหัวข้อที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือเป็นหัวข้อการออกแบบเสา การออกแบบฐานราก การออกแบบคาน การออกแบบพื้น และก็การออกแบบด้วยโปรแกรม AutoCAD ซึ่งนำเสนอแก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัฒน์วงศ์กีพละค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นการตัวอย่างของการคำนวณพื้นนะคะ ก็ข้อกำหนดที่ใช้ในการคำนวณก็คือมี เอฟ ซี prime เท่ากับ สองร้อยสิบ เค เอส ซี เอฟ เอส เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย เค เอส ซี Live Load เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเมตรต่อเมตร ค่า J ที่ใช้เท่ากับ ศูนย์จุดแปดเจ็ดหก ค่า เอส แอล เท่ากับ สามสิบ กิโลกรัมเมตรต่อเมตร ค่า S พื้นด้านสั้นใช้ความยาวประมาณ ห้า เมตร แล้วก็ด้านยาวเท่ากับ เจ็ด เมตร ค่า N ที่ใช้เท่ากับ เก้า เป็นการคำนวณเริ่มจากการคำนวณพื้นด้านสั้น การคำนวณโมเมนต์ด้านลบต่อเนื่อง จากสูตรก็คือ ซี ดับเบิลยู เอส เท่ากับ สอง ก็จะได้ เก้าร้อยหกจุดแปดเจ็ด กิโลกรัมเมตรต่อเมตร คำนวณ เอ เอส ลบต่อเนื่อง เท่ากับ M หารด้วย เอฟ เอส คูณ J คูณ D ก็จะได้เท่ากับ เก้าร้อยหกจุดแปดเจ็ด คูณ หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งพันสองร้อย คูณ ศูนย์จุดแปดเจ็ดหก ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดจุดสี่เจ็ด ตารางเซนติเมตรต่อเมตร เหล็กเสริมที่ใช้ขนาด เก้า มิลลิเมตร ขนาด แปดจุดห้าสอง เซนติเมตร ใช้ ห้า เซนติเมตร การต่อไปก็จะเป็นการคำนวณโมเมนต์ด้านไม่ต่อเนื่อง เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบเก้าจุดสองสี่ กิโลกรัมเมตรต่อเมตร เอ เอส ด้านไม่ต่อเนื่อง จะใช้จะใช้สูตร M หารด้วย เอฟ เอส คูณ D คูณ คูณ J จะเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบเก้าจุดสองสี่ คูณ หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งพันสองร้อย คูณ ศูนย์จุดแปดเจ็ดหก คูณด้วยค่า D ก็คือ สิบเอ็ดจุดห้าห้า คำตอบที่จะได้ก็คือ สามจุดเจ็ดแปด เซนตารางเซนติเมตรต่อเมตร ก็จะได้เหล็กเสริมขนาด เก้า มิลลิเมตร ขนาด สิบหกจุดแปดสาม เซนติเมตร ใช้ สิบห้า เซนติเมตรค่ะ ต่อไปก็เป็นโมเมนต์ การคำนวณโมเมนต์ด้านบวก ก็จะใช้สูตรเดิมก็คือ ซี ดับเบิลยู เอส กำลังสอง จะได้เป็น หกร้อยแปดสิบแปดจุดแปดหก กิโลกรัมเมตรต่อเมตร แล้วก็ค่า เอ เอส บวก ได้เท่ากับ M หารด้วย เอฟ เอส คูณ J คูณ D เท่ากับ หกร้อยแปดสิบแปดจุดแปดหก คูณ หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งพันสองร้อย คูณ ศูนย์จุดแปดเจ็ดหก คูณด้วยค่า D สิบเอ็ดจุดห้าห้า จะได้เท่ากับ ห้าจุดหกเจ็ด ตารางเซนติเมตรต่อเมตร ค่ะ ก็จากค่า เอ เอส บวก เท่ากับ ห้าจุดหกเจ็ด ตารางเซนติเมตรต่อเมตร ก็จะคำนวณได้เหล็กเสริมใช้ขนาด เก้า มิลลิเมตร เอ่อ เท่ากับ สิบเอ็ดจุดสองสอง เซนติเมตร ใช้ประมาณ สิบ เซนติเมตรค่ะ ก็ต่อไปก็จะเป็นการคำนวณพื้นด้านยาว ก็จะเริ่มจากโมเมนต์ด้านต่อเนื่อง เท่ากับ ซี ดับเบิลยู เอส กำลังสอง เท่ากับ หกร้อยสามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ กิโลกรัมเมตรต่อเมตร การคำนวณ เอ เอส ด้านต่อเนื่องก็จะใช้สูตรเดิมก็คือ M หารด้วย เอฟ เอส คูณ D คูณด้วย J เท่ากับ หกร้อยสามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ คูณ หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งพันสองร้อย คูณด้วยค่า J ศูนย์จุดแปดเจ็ด แล้วก็ค่า D ที่ใช้ในการคำนวณด้านพื้นด้านยาวก็คือ สิบจุดหกห้า ก็จะได้คำตอบเป็น ห้าจุดหกห้า ตารางเซนติเมตรต่อเมตร ก็จะใช้เหล็กเสริมขนาด เก้า มิลลิเมตร สิบเอ็ดจุดสองหก เซนติเมตร ใช้ สิบ เซนติเมตรค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการคำนวณโมเมนต์ด้านไม่ต่อเนื่องของพื้นด้านยาว ก็จะใช้สูตร ซี ดับเบิลยู เอส กำลังสอง เท่ากับ สามร้อยยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ กิโลกรัมเมตรต่อเมตร ต่อไปก็ค่า เอ เอส ไม่ด้านไม่ต่อเนื่อง เท่ากับ M หารด้วย เอฟ เอส คูณ J คูณ D เท่ากับ สามร้อยยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ คูณ หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งพันสองร้อย คูณค่า J ศูนย์จุดแปดเจ็ดหก แล้วก็คูณด้วยค่า D สิบจุดหกห้า ก็จะได้คำตอบเป็น สองจุดแปดแปด ตารางเซนติเมตรต่อเมตร ก็จะใช้เหล็กเสริมขนาด เก้า มิลลิเมตร ขนาด ยี่สิบสองจุดศูนย์เก้า เซนติเมตร ใช้ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ก็ต่อไปก็จะเป็นการคำนวณโมเมนต์ด้านบวก เท่ากับ ซี ดับเบิลยู เอส กำลังสอง คำตอบก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ กิโลกรัมเมตรต่อเมตร แล้วก็ เอ เอส ด้านบวก เท่ากับ M หารด้วย เอฟ เอส คูณ J คูณ D ก็จะแทนค่าก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ คูณ หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งพันสองร้อย คูณค่า J ศูนย์จุดแปดเจ็ดหก แล้วก็ค่า D สิบ จุดหกห้า เท่ากับ สี่จุดสองหก ตารางเซนติเมตรต่อเมตร เหล็กเสริมที่ใช้ขนาด เก้า เซนติเมตร สิบสี่จุดเก้าสาม เซนติเมตร ใช้ประมาณ สิบ เซนติเมตรค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการ detail พื้นจากตัวอย่างการการคำนวณก่อนหน้านี้นะคะ ก็เริ่มจากเหล็กด้านยาวก็จะ detail ก็คือเหล็กเส้นบนก็จะได้เป็นเหล็กเสริม อาร์ บี เก้า ที่ใช้ขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ เมตร เหล็กเส้นล่างก็จะใช้ อาร์ บี เก้า ขนาด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เมตร เป็นเหล็กเสริมเส้นตรงสลับคอม้าแบบเส้นเว้นเส้นค่ะ ก็เหล็กการ detail เหล็กด้านยาวก็จะได้จะมีการใช้ความยาวของพื้นก็คือ เจ็ด เมตร ต่อไปก็จะเป็นการ detail ด้านสั้น ใช้ความยาว ห้า เมตร เริ่มจากเหล็กเส้นบนก็จะใช้เหล็กเสริม อาร์ บี เก้า ขนาด ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตร เป็นเหล็กเสริมช่องว่างระหว่างคอม้า แล้วก็เหล็กยาวเส้นล่างก็จะใช้ อาร์ บี เก้า ขนาด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เมตร เป็นเหล็กเสริมตรงสลับคอม้าแบบเส้นเว้นเส้นค่ะ
ต่อไปก็เป็นการคำนวณคาน คำนวณคานคือข้อกำหนดที่ให้มาก็คือ Let Live Load เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตร Dead Load เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด คูณน้ำหนักคอนกรีต สองพันสี่ร้อย ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัมต่อตารางเมตร จะได้ค่า total รวมเท่ากับ สามร้อยสี่สิบสอง กิโลกรัมต่อตารางเมตร แล้วก็ค่า D ก็จะเท่ากับ สามสิบเจ็ด ค่า เอฟ เอส เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย csc ค่า J เท่ากับ ศูนย์จุดแปดเก้าสาม ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างการคำนวณคาน บี หนึ่ง ที่เป็นคานต่อเนื่องสองด้านหรือไม่ต่อเนื่องเพียงด้านเดียว จากสูตร W W คือเป็นสูตรที่ใช้ด้านต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องของคาน คือสูตรจาก W คูณ S ส่วนสามคูณสามลบ M กำลังสองหารด้วยสอง แทนค่า W ก็จะเท่ากับ สามร้อยสี่สิบสอง คือค่า total คูณด้วยห้า ห้า คือพื้นด้านสั้น แล้วก็หารด้วยสาม คูณด้วยสามลบห้าส่วนเจ็ด ห้าส่วนเจ็ด คือพื้นด้านสั้นหารด้วยพื้นด้านยาว ยกกำลังสองหารด้วยสอง ก็จะเท่ากับ เจ็ดร้อยเก้าจุดหนึ่ง กิโลกรัมต่อเมตร อันนี้ก็คือจะเป็นกราฟครับ กราฟ Shear Force Diagram และ Moment Diagram จะเป็นจากสูตรก็จะหาจากโมเมนต์คอนกรีตเท่ากับ หนึ่งส่วนแปด จะคูณกับ เจ็ดร้อยเก้าจุดหนึ่ง เจ็ดร้อยเก้าจุดหนึ่ง คือหาจากค่าเมื่อกี้ครับ ค่า W แล้วก็คูณด้วย เจ็ด ยกกำลังสอง ก็จะเป็นโมเมนต์คอนกรีตก็จะได้ค่าคือโมเมนต์คอนกรีตมากกว่าโมเมนต์เหล็กเท่ากับ สี่พันสองร้อยสี่สิบสามจุดสองสาม ต่อไปก็จะเอาค่า สี่ร้อย สี่พัน สี่พันสองร้อยสี่สิบสามจุดสองสาม มาหาค่า เอ เอส จากสูตร M เท่า M ส่วน เอฟ เอส คูณ J คูณ D ก็จะได้ สี่พันสองร้อยสี่สิบสามจุดสองสาม คูณ หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งพันสองร้อย คูณ ศูนย์จุดแปดเก้าสาม คูณ สามสิบเจ็ด จะได้ค่า เอ เอส ของเหล็กคือเท่ากับ สิบจุดเก้าสาม ตารางเซนติเมตรครับ ต่อจากการคำนวณคานก็เราจะได้ detail ของ เหล็กครับ ก็คือเหล็กเสริม ดี บี ยี่สิบสอง จำนวน สาม เส้นครับ โดยใช้ตารางเหล็กในการออกแบบ โดยการเอาค่าคำนวณคานเมื่อกี้ครับ ไปหา ในตารางเหล็กครับ
นี่ก็คือตัวอย่างการคำนวณฐานรากแผ่ โดยใช้เหล็ก เอส อาร์ ยี่สิบสี่ โดยมีข้อกำหนดคือ เอฟ ซี prime เท่ากับ สองร้อยสิบ เค เอส ซี เอฟ วาย เท่ากับ สองพันสี่ร้อย เค เอส ซี เอฟ เอส เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย เค เอส ซี ค่า J เท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้าเก้า ค่า K เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สองสาม ค่า R เท่ากับ สิบหกจุดเก้า เค เอส ซี และค่า N เท่ากับ เก้า โดย กำหนด area of footing ก็คือพื้นที่ของฐานรากเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ตารางเมตร น้ำหนักบรรทุกเท่ากับ สองพัน กิโลกรัม ก็คือ น้ำหนัก ดินใต้ฐานราก ต้องรับน้ำหนักบรรทุกได้ไม่ ไม่น้อยกว่า สองพัน กิโลกรัม ดี แอล เท่ากับ สองร้อย สองพันสองร้อย กิโลกรัม คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ น้ำหนักตัวมันเอง และแรงดันสุทธิเท่ากับ แปดพัน กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร โมเมนต์ดัดเท่ากับ ที่เกิดขึ้น ขอบตอหม้อ D เท่ากับ สิบเก้าจุดสองห้า เซนติเมตร ค่า T เท่ากับ ยี่สิบห้า เซนติเมตร M เท่ากับ สี่สิบห้า กิโลกรัมเมตร เหล็กที่ใช้ เอ เอส เท่ากับ ศูนย์จุดสองสาม ตารางเซนติเมตร ค่า มิว เท่ากับ สิบเอ็ด เค เอส ซี และค่า V แรงเฉือนเท่ากับ หกร้อย กิโลกรัม เส้นรอบลูก หาได้จาก V หารด้วย มิว คูณ J คูณ D เท่ากับ หกร้อย หารด้วย สิบเอ็ด คูณ ศูนย์จุดแปดห้าเก้า คูณ สิบเก้าจุดสองสี่ เหล็กใช้ เอ เอส เส้นรอบรูป ต้องการคูณด้วย D ส่วนสี่ ค่าที่ได้เท่ากับ หนึ่งจุดสองสาม ตารางเซนติเมตร ใช้เหล็ก เบอร์หนึ่ง อาร์ บี สิบห้า ทั้งสองทาง เหล็กตะแกรง เส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ สิบห้า มิลลิเมตร จำนวน ศูนย์จุดหกเก้าแปด เส้น ใช้ หนึ่ง เส้นทั้งสองทาง ครับ ต่อไปเป็นการเช็คหน่วยแรงเฉือนของแบบคาน วี บี เท่ากับ ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม วี บี เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ซึ่งน้อยกว่า ศูนย์จุดสองเก้า เอฟ ซี prime เท่ากับ สี่จุดสองศูนย์ csc คือว่าโอเคใช้ได้ สาม เป็นการเช็คหน่วยแรงเฉือนของเสากระทุ้งที่ที่ระยะ D ส่วนสอง วี พี เท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้าห้า กิโลกรัม วี พี เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดสองห้า ซึ่งน้อยกว่า ศูนย์จุดห้าสาม square root เอฟ ซี prime เท่ากับ เจ็ดจุดหกแปด csc โอเค นี่คือเป็นการ detail ของฐานรากแผ่นะครับ โดยขนาดของเสา ศูนย์จุดสอง เมตร ที่ระดับดินเดิมลึกลงมา หนึ่ง เมตร ใช้ความหนาของ ฐานรากเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า เมตร ข้างล่าง เสริมคอนกรีต เทคอนกรีตหยาบ หนึ่งต่อสามต่อห้า ขั้นล่างสุดใช้ ทรายหยาบชุ่มน้ำกระทุ้งแน่น ใช้เหล็กขนาด หนึ่ง อาร์ บี สิบเก้า มิล
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการคำนวณการออกแบบเสาปลอกเดี่ยว ซึ่งการออกแบบเสาปลอกเดี่ยวเนี่ยจะใช้ ขนาดเสาที่เป็นเสาสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็คือมีขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตร ซึ่งมีความสูงของเสาประมาณ สาม เมตร แล้วก็การออกแบบเสาปลอกเดี่ยวก็จะใช้เหล็ก เอส อาร์ ยี่สิบสี่ มีข้อกำหนดต่อไปนี้ก็คือ P เท่ากับ สองพัน กิโลกรัม แล้วก็ เอฟ วาย เท่ากับ สองพันสี่ร้อย เค ซี ค่า เอฟ ซี prime เท่ากับ สองร้อยสิบ เค ซี แล้วก็ เอฟ เอส เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย เค ซี แล้วก็คือค่า R ก็จะใช้เท่ากับ สิบเจ็ดจุดหนึ่ หนึ่งแปดหนึ่ง ค่ะ ก็ต่อไปจะเป็นการหาอัตราส่วนความสูงฉลุด โดยใช้สูตรก็คืออัตราส่วนความสูงฉลุดเท่ากับความสูงของเสาหารด้วยเสาด้านแคบ ก็จะได้เท่ากับ สิบห้า ซึ่งน้อยกว่า จะน้อยกว่า สิบห้า จะเป็นเสาด้านสั้น ก็ต่อไปก็จะเป็นการหา เอ จี ซึ่งโดยใช้การคำนวณของขนาดเสาสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ ยี่สิบคูณยี่สิบ ได้ สี่ร้อย ตารางเซนติเมตร โดยจากนั้นก็ทำการคำนวณค่า P จาก P เท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า เอ จี คูณด้วย ศูนย์จุดสองห้า เอฟ ซี พาบวก เอฟ เอส เอ เอส หารด้วย เอ จี ก็จะได้ค่า เอ เอส ออกมาเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าสอง ก็คิดเป็นประมาณ สอง เซนติเมตร สอง ตารางเซนติเมตร โดย ซึ่งจะใช้เป็นเหล็ก สี่ ลบ อาร์ บี สิบสอง ก็คือเป็นจะใช้เหล็กยืนที่มีขนาด สิบสอง มิลลิเมตร จำนวน หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด เส้น หรือใช้จำนวนประมาณ สี่ เส้นค่ะ
ครับ ต่อไปเป็นการเช็คโรจีนะครับ เท่ากับลบ ศูนย์จุดสี่เก้า คูณด้วยปริมาณเหล็กคือค่าโรจี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ซึ่งน้อยกว่าโรจีและน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์แปด แต่ไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์แปด แสดงว่าโอเค ต่อไปหาระยะเหล็กปลอก ใช้ค่าที่น้อยที่สุดของค่าต่อไปนี้ หนึ่ง ใช้ สิบหก เท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางเหล็กยืนเท่ากับ สิบเก้า เซนติเมตร สอง สี่สิบแปด เท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางเหล็กปลอก ใช้เท่ากับ ยี่สิบแปด เซนติเมตร สาม ด้านแคบของเสาเท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตร ใช้เหล็กเส้นผ่าศูนย์กลาง หก มิลลิเมตร ระยะแอดที่ สิบเก้า เซนติเมตร และใช้ สิบห้า เซนติเมตร นี่คือการ detail ของเสา โดยมีขนาดเท่ากับ ยี่สิบ ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตร หรือ ศูนย์จุดสองศูนย์ เมตร ใช้เหล็กยืนขนาด สี่ เส้น อาร์ บี ยี่สิบสอง มิลลิเมตร และมีเหล็กปลอก หนึ่ง ปลอก ใช้ อาร์ บี หก ขนาดระยะแอด ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร และค่า cooling เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม เมตรครับ ครับ <coughs> นี่ก็คือ เป็นบ้าน ภายในภายในบ้านนะครับ ซึ่งบ้านใหญ่ก็ประกอบด้วยห้องนอนใหญ่ มีเตียงมีประตู มีเฉลียงนะครับแล้วก็ อันนี้คือจะเป็นห้องครัว ที่ติดกับ ด้านหลังของบ้านนะครับ โถงในนี้จะเป็นโถงขนาดใหญ่ ที่ใช้ในการ ทำอาหารครับห้องครัว แล้วก็มีเฉลียงด้านหน้า เป็นอิฐบล็อกนะครับ ส่วน ทางด้านขวามือจะเป็น ห้อง ที่ซักล้างนะครับเกี่ยวกับซักเสื้อผ้า มี หน้าต่างนะครับ ต่อไปก็จะเป็นห้อง นอน ห้องนอนที่สองจะเป็นบ้านที่สองแยกย่อย ก็จะมีห้องนอนแล้วก็มีชุดเฟอร์นิเจอร์ home theater นะครับใช้สำหรับ รับแขก แล้วก็มี ทั้งสองฝั่งมีประตูแล้วก็มีทางเข้า ครับตัวที่สาม เหมือนกันกับตัวที่สองนะครับมีห้องนอน แล้วก็มีประตูทางเข้า แล้วก็มีห้องน้ำ ทางด้านหลัง แล้วก็มีประตูทางด้านออกทางด้านหน้านะครับ รอบๆก็ตกแต่งไปด้วย ไม้ประดับแล้วก็บันไดทางขึ้นนะครับ ซึ่งแต่ละช่วงจะแบ่งห่างกันระยะ อย่างละห้าเมตรห้าเมตร ครับ นี่ก็คือ คาน ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สิบหก เจ็ด แปด สิบเก้าถึงสิบเก้าครับ สิบเก้าคานด้วยกัน ซึ่งแต่ละช่วงก็มีระยะ ที่แตกต่างกัน ครับนี่ก็คือ เป็นผังของโครงหลังคา โดย <coughs> มีตำแหน่งที่ เป็นจุดสีดำๆตรงนี้ครับเรียกว่า ตำแหน่ง ดั้งเหล็กที่ใช้ สำหรับ เสริม เพื่อรับแรง ของน้ำหนักโครงหลังคา ให้ดีขึ้นครับ ครับนี่ก็คือ รูป ด้านหน้า ฟอนต์วิวนะครับ ของบ้านชยากร บ้านออกสไตล์ ทรงไทย เป็นบ้านชั้นเดียว ครับนี่ก็คือภาพด้านข้าง มีลักษณะ มองในการมุมมองจะ ซ้อนทับกันครับ ครับนี่ก็คือภาพ ด้านหลัง ครับทางหลังมีประตูหนึ่งบานแล้วก็มี ช่องลม ครับนี่ก็คือ เสาครับ <coughs> ที่ดีเทลขึ้นมา ใช้ขนาด ยี่สิบ เซนติเมตร ทั้งกว้างและยาว ใช้เหล็กยืน ขนาด สี่ อาร์ บี สิบห้า แล้วก็เหล็กปลอก ใช้เหล็กปลอกเดียวนะครับ อาร์ บี หก ระยะแอด ศูนย์จุดสอง เมตร และใช้ระยะโคลิ่งเท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์สาม มิลลิเมตร ครับ <coughs> นี่ก็คือ ฐานรากครับ เป็นการออกแบบ แบบฐานรากแพนะครับ ใช้ขนาด ความกว้าง ของฐานรากและความยาวขนาด ศูนย์จุดห้าศูนย์ คูณ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เมตรนะครับ อันนี้คือ ทรายบดอัดหยาบนะครับ หนึ่งต่อสามต่อห้า อันนี้เป็นการวางเหล็กเสริมนะครับ ตามแนวเฉียง ระยะโคลิ่ง ศูนย์จุด ห้า เมตร
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด